นะครับเพราะว่าพวกเราลองนึกง่ายๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็ตอนที่ไม่มีเครื่องกรองน้ำเนี่ย ก็คือเราก็จะมีน้ำมันรำข้าวใช่ไหมครับน้ำมันรำข้าวก็แพ็คหนึ่งก็1,000 คะแนนใช่ไหม เวลาเราทำก็ทำทีละ1,000 คะแนนนะครับบางทีเราก็แนะนำสินค้าตัวนั้นตัวนี้ก็ทีละ1,000 คะแนนทีละ1,000 คะแนน นะครับแต่พอมีตัวเครื่องกรองน้ำปั๊บมันเป็นทีละเท่าไหร่ ทีละ 5,000 หมายความว่าความเร็วของมันเนี่ยมากกว่ากี่เท่าครับ5 เท่าเห็นไหม เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นไปอีก5 เท่าเลย เห็นไหมครับแต่ทีนี้เวลาสำเร็จเนี่ยมันมีสำเร็จแบบสำเร็จแป๊บหนึ่ง กับสำเร็จแบบยั่งยืนสำเร็จแบบต่อเนื่อง และยาวนาน นะครับทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ PV สมมุติว่าเราเป็น Ruby Star นะครับ Ruby Star รายได้ 100,000 บาทเนี่ยฝั่งละเท่าไหร่ครับ200,000 คือเรา พูดง่ายๆเลยเราทำยังไงก็ได้ ให้มันมี 200,000 เห็นไหมครับคือถ้าเครื่องกรองน้ำเท่ากับกี่เครื่อง 200,000 ถ้าหารด้วย 5,000 ก็เท่ากับ40เครื่อง เห็นไหมครับ คือใครขายเครื่องกรองน้ำได้40เครื่อง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็เป็น Ruby Star แล้ว เห็นไหม นี่คือการใช้พลัง PV พลัง PV นะครับแต่ทีนี้ถามว่าแล้วเดือนถัดไปล่ะ เดือนถัดไปเนี่ยเรายังคง มีสามารถขายได้40เครื่องเหมือนอย่างนี้อีกไหม นะครับคือหมายถึงว่า เราจะมีเรี่ยวแรงอ่ะเราจะมีพลังในการที่ขายอย่างต่อเนื่องอ่ะได้นานกี่เดือน คือหมายถึงว่าตัวเราอะนะตัวเราอะ ขายเดือนละ80เครื่องซ้ายขวา ขายแบบวิ่งขายวิ่งขายอย่างเงี้ยเราจะสามารถใช้พลังตรงเนี้ยได้นานกี่เดือน ทีนี้ดูใหม่อีกทีหนึ่งว่า แล้วถ้าเกิดเราใช้พลังทีมล่ะ พลังทีม นะครับพลังทีมก็สมมุติว่า1คนเนี่ย หนึ่งคน ทำได้2เครื่อง นะครับ เดือนหนึ่งนะทั้งเดือนเลยนะ1คนทำได้2เครื่อง ถ้าเกิดเราต้องการ40เครื่องเนี่ยเท่ากับกี่คน
20 คน
20คนใช่ไหมครับก็คือเรา มีตัวเรา แล้วก็มีตรงนี้กี่คนครับ20คน20คน20คนที่สามารถทำได้เหมือนเรา สามารถทำงานได้เหมือนเราสามารถทำ house meeting ได้เหมือนเราเรามีฝั่งนี้20คนฝั่งนี้20คน แล้วทุกๆเดือนเนี่ยแต่ละคนก็ ทำประมาณ2เครื่อง คิดว่ายากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหมครับถ้าเกิดเราทำแบบนี้เนี่ย การที่เราจะมี ฝั่งละ40เครื่องตลอดไปอ่ะ หรือว่าการที่เราจะมี 200,000 แต้มตลอดไปอ่ะ เป็นไปได้ง่ายไหมครับ เป็นไปได้อย่างยาวนานไหมครับ เป็นไปได้อย่างยาวนาน เห็นไหม นะตรงนี้ครับเขาเรียกว่าการใช้กฎทวีคูณ นะครับ ถ้าเกิดเราใช้กฎทวีคูณเนี่ย เราจะสามารถสำเร็จ ได้อย่างยั่งยืนและยาวนาน เห็นไหม นะครับแต่การที่เราจะใช้กฎทวีคูณแบบนี้ได้อะมันก็คือเราต้องทำให้คน20คนเนี้ย ทำงานเป็นใช่ไหมครับ ต้องทำให้เขาทำงานเป็น นะทีนี้การที่จะทำให้คนหนึ่งคนทำงานเป็นเนี่ย เป็นไงยากไหม การที่ทำให้คนหนึ่งคนทำงานเป็นบางคนก็บอกว่ายากบางคนก็บอกว่าไม่ยาก แต่ถ้าเราต้องการความสำเร็จอย่างยั่งยืนยังไงก็ต้องทำ คือเราไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงการพัฒนาคนได้ เราไม่สามารถที่จะไม่ทำเนื้องานตรงนี้ได้ไม่สามารถ เห็นไหมครับ ทีนี้ แล้วทำไงทำไมบางคนทำไมบอกว่าพัฒนาคนไม่ยาก ทำไมบางคนบอกว่าพัฒนาคนน่ะง่ายนิดเดียว พวกเราเคยสังเกตไหมมีคนบางคนที่เราสปอนเซอร์เข้ามาหรือว่ามีคนบางคนที่อยู่ในองค์กรของเราอะเวลาเราบอกอะไรเขาเวลาเราแนะนำอะไรเขาอะเขาสามารถทำเป็นได้ภายใน1วัน2วันเขาทำเป็นเลย หรืออย่างบางคนเนี่ยแนะนำเขาว่าทำแบบนี้นะพูดแบบนี้นะประมาณ 3-4 วันอ่ะเขาทำเป็นเลยเคยเห็นแบบนี้ไหม
เคย
นั่นแหละครับตัวผมเองเนี่ย นะครับวันนี้ที่สามารถประสบความสำเร็จและสามารถรับรายได้มาอย่างยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับรับรายได้ไปร่วม100 ล้านเนี่ยนะครับ ผมใช้เวลาในการพัฒนาผู้คน นะครับใช้เวลาในการพัฒนาผู้คน นะครับแต่ทีนี้ถามว่าแล้วพัฒนายากไหม คนไหนพัฒนายากก็ไม่ต้องพัฒนา งงไหม <laughs> คือผมก็ไม่ได้เก่งขนาดที่แบบว่าเป็นระดับเจอใครพัฒนาได้หมดไม่ใช่ นะครับผมก็พัฒนาคนที่ สามารถคุยกันได้ สามารถแนะนำกันได้อย่างเงี้ย นะครับผมก็สังเกตเอาว่าคนนี้นะพอเราแนะนำปั๊บพอเราบอกปุ๊บเนี่ยเขาทำเลยเนาะ แล้วแต่ละครั้งที่เราไปทำงานกับเขานะ ทุกครั้งเขามีการพัฒนาที่เปลี่ยนแปลงไป เขามีการทำงานที่ เปลี่ยนแปลงไปอ่ะดีขึ้นดีขึ้นทำตรงนี้เป็นเพิ่มขึ้นทำเรื่องนั้นเป็นมากขึ้นอะไรเงี้ย เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบนี้ครับ แรกๆเราอาจจะใช้เวลานานเราจับจุดไม่ถูกเราจับจุดเรื่องการพัฒนาคนยังไม่ถูกเราอาจจะใช้เวลานาน แต่ถ้าเราทำเป็นแล้วเดี๋ยวมันจะสั้นลง เราจะพัฒนาคนได้เร็วขึ้น เห็นไหมครับเราจะพัฒนาคนได้เร็วขึ้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพัฒนาได้1คน มันก็คือคูณ1พัฒนาได้2คนก็คือคูณ2พัฒนาได้3คนก็คือคูณ3แล้วเราก็สะสมไว้สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแบบนี้ครับในที่สุดมันก็จะครบฝั่งละ20แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำแบบนี้ได้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันจะเป็นไปอย่างยั่งยืนและยาวนาน นะครับหลายๆคนเคยมาถามผมว่า เนี่ย ขึ้น Ruby Star นะไม่ยากเลย เขารู้เลยว่าเขาจะกระจายน้ำมันรำข้าวได้ที่ไหน เขารู้เลยว่าเขาจะไปขายที่ไหน แต่เขามีปัญหาอยู่อย่างเดียวทำไมเขาขึ้นแล้วเขาลง ทำไมเขาขึ้นแล้วก็เขาลงอย่างเงี้ย ปัญหาของเขาก็อย่างเดียวเลยครับก็คือว่าเขาไม่ได้มีเนื้องานในการพัฒนาคน แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดเขามีเนื้องานในการพัฒนาคนนะมันก็จะเกิดความสำเร็จอย่างยาวนาน นะครับ ตอนแรกๆอ่ะที่เราเจอคนนะ เราอาจจะไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะกลายเป็น star เขาจะกลายเป็น the star เขาจะแบบเดินผ่านปั๊บมีคนกรี๊ดกราดอะไรเงี้ยเดินผ่านปั๊บเป็นผู้นำเดินผ่านออกมา present หรือว่าออกมาถ่ายทอดแนวคิดนี่สุดยอดมากแรกๆเราอาจจะไม่ได้เห็นมาภาพนั้น แต่อย่าแปลกใจ เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเวลาสะสมประสบการณ์มากขึ้นเมื่อเวลาที่เราดูแลเขาอ่ะอย่างต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะเก่งขึ้น เดี๋ยวเขาจะเก่งขึ้นเขาจะตกผลึกมากขึ้นเขาจะชำนาญมากขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันใช้ความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เห็นไหมครับ ดังนั้นพวกเราดูเคล็ดลับตรงนี้นะ การพัฒนาคนเนี่ย มันใช้ ความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ บางเดือนนะครับเราดูแล downline ไป บางเดือนเขามีปัญหาเขาสะดุดเขาอาจจะติดอะไรสักอย่างไม่รู้แหละ แต่อย่าไปตกใจ นะครับอย่าไปตกใจนะทุกๆครั้งที่ downline เราเจออุปสรรคเจอปัญหาหรือว่าสะดุดหรือว่าอาจจะมีการ คะแนนลดลงมาเนี่ยอย่าตกใจ แต่ให้สนใจว่าณตอนนี้เขาทำอะไรเป็นบ้าง เขาวายจอยเป็นไหมเขาทำ house meeting เป็นไหมเขาโปรโมทคนเข้าเรียนเป็นไหมเขาพาคนเข้าระบบไหมเขาสาธิตเครื่องกรองน้ำเป็นไหม เขาพูดอัลบั้มสปอนเซอร์ได้ไหม ให้เราสนใจว่าเขาทำอะไรเป็นบ้างอย่าไปตกใจกับการที่ขึ้นหรือลงหรือว่าเจออุปสรรคหรืออะไรอย่าไปตกใจ นะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไข ในสิ่งที่เขาลืมทำในสิ่งที่เขายังไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาคิดว่าไม่สำคัญ แล้วเราสามารถปรับปรุงแก้ไขตรงนั้นได้แล้วเขาสามารถทำขึ้นมาได้ เดี๋ยวแต้มมันจะมาของมันเอง เดี๋ยวความสำเร็จมันจะเพิ่มขึ้นไปเอง แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ไอ้ตอนที่เขาตกใจนั่นแหละ จังหวะที่เขาตกใจแล้วก็จังหวะที่เขากลัวเฮ้ยทำไมแต้มมันหายไปเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยทำไมแนะนำใครมา center ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย จังหวะที่เขาตื่นกลัวตรงนี้แหละเป็นจังหวะที่สำคัญคือเราจะทำยังไง ที่จะประคองความเชื่อ เราจะทำไงที่ประคองความเข้าใจประคองความคิดของเขาได้ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นงานที่เราต้องใจเย็น ให้เราใจเย็นกับผู้คน แต่ให้เรารีบร้อนที่จะ ทำ house meeting ทำเยอะๆวันนี้ทำตรงนี้ต่อไปทำตรงนี้ต่อไปทำตรงนี้ต่อไปทำตรงนั้นแต่กว่าคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงอ่ะ กว่าคนคนหนึ่งจะพัฒนา ให้เราใจเย็น กับการที่เขาไม่ได้ดั่งใจ เคยเป็นไหมเคยเจอไหมแบบ downline ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ ทำไมไม่ทำวะทำไมไม่เตรียมวะอะไรเงี้ย ก็ทำไมไม่ยังไม่เป็นอีกเนี่ยสอนมาขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยเคยเป็นอย่างนี้ไหม
เคย
คือเวลาที่เราจะเป็นนักพัฒนาคนเนี่ย ให้เรามีความใจเย็นกับผู้คน แต่ให้เรารีบร้อนที่จะทำเนื้องานคือทำเนื้องานเยอะๆแล้วก็ทำเนื้องานกับคนหลายๆคนเพราะคนแต่ละคนเปลี่ยนแปลงช้าเร็วไม่เท่ากัน บางคนเปลี่ยนแปลงเร็วบางคนเปลี่ยนแปลงช้า แต่ถ้าเกิดเรามีหลายๆคนเป็นไงครับ ถ้าเรามีหลายๆคนเป็นไง มันก็คือเสถียรภาพไง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เรามีซ้ายคนหนึ่งเรามีขวาคนหนึ่ง อ้าวเปลี่ยนแปลงสิ เอ้าทำไมยังไม่เปลี่ยนแปลง เอ้าทำไมไม่ทำล่ะลองทำมานั่นดูสิ ก็คือเรามีอยู่สองคนอะซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย แล้วเป็นไงเราเกิดอาการยังไงครับ
เปลี่ยน
มันทำไมไม่ได้มันไม่ได้ดั่งใจเลยอะแล้วเมื่อไหร่องค์กรมันจะโตเนี่ยเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ประเด็นเนี่ย ไม่ได้ผิดที่เขานะ ประเด็นก็คือว่าเรามีคนให้เรามองอะ น้อยเกินไป น้อยเกินไปเราต้องมีคนให้เราดูแลมีคนให้เราพัฒนาเขาอะ ตรงเนี้ยสัก10ตรงนี้สัก10เวลาที่เราดูแลเขาอะมันก็จะมีจังหวะที่คนนึงตื่นเต้น คนนึง เหี่ยว คนนึงแบบรู้สึกว่าท้อเหนื่อยอะไรเงี้ยมันจะมีจังหวะที่คนตื่นเต้นคนท้อคนตื่นเต้นคนท้อเนี่ย ใน10คนเนี้ย สลับกันไป นี่คือธรรมชาติอย่าแปลกใจ เสร็จแล้ววันหนึ่งที่พอเขาเข้าใจมากขึ้นเขาเรียนรู้มากขึ้นเขาเข้าใจเขาก็กลับมาตื่นเต้นอีก พอกลับมาตื่นเต้นอีกคนที่เคยตื่นเต้นเดือนที่แล้วปรากฏว่าเดือนนี้ติดปัญหาไม่รู้ติดปัญหาอะไรไม่รู้เหมือนกันแหละแต่เดือนนี้กลับไปท้อ แต่ก็มีอีกคนนึงกลับมาตื่นเต้น แล้วก็มีอีกคนนึงกลับไปท้อแล้วก็มีอีกคนนึงกลับมาตื่นเต้นเห็นไหมครับ ถ้าเรามีคนให้เราดูแล10คน10คนอ่ะ การทำงานของเราเนี่ยมันจะเป็นการทำงานที่มีเสถียรภาพ แต่ถ้าเกิดเรามีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเป็นไงครับ ทางนี้เหี่ยวทางนี้เหี่ยวเป็นไงครับเหี่ยวหมดเลย เราก็เหี่ยวไปด้วยเห็นไหม หลายๆคนเข้าใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจไม่ใช่ครับ มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจธุรกิจมันเป็นอย่างนี้แหละ แต่เขาเรียกว่ามันเป็นการ จัดการ มันเป็นเรื่องของการบริหาร เห็นไหมมันเป็นเรื่องของการบริหารการที่เราจะมีเราจะดูแลองค์กรยังไงอ่ะ บริหารจัดการดูแลองค์กรยังไงที่เราจะต้องจัดสรรเวลาพัฒนาคนที่เราจะต้องจัดสรรเวลาพาเขาไปทำ house meeting ไปสาธิตเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของทุกคนนะครับมีเรื่องให้เราต้องจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องที่ทำงานเรื่อง คุณพ่อเรื่องคุณแม่เรื่องคุณลูกนะครับเรื่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอ่ะ มันมีเรื่องที่เราต้องจัดการและทุกคนมีหมด วันนี้คนที่จะประสบความสำเร็จก็คือคนที่ มีความสามารถในการจัดการชีวิตตัวเองได้ คนที่สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้จะมีเวลาที่จะดูแล downline แต่ถ้าวันนี้นะครับตัวเราเองเรายังจัดการไม่ได้เรายังจัดตัวเองไม่ได้ นะครับเรื่องเวลาหรือเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องความรับผิดชอบต่างๆถ้าเรายังจัดไม่ได้ต่อให้สปอนเซอร์มา100 คน คิดว่าเรามีเวลาดูแลเขาไหม
ไม่มี
ไม่มี เห็นไหมครับหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยเนี่ย ผมทำมา1 ปีแล้วผมทำมา2 ปีแล้วชวนคนมาเป็นร้อยแล้วไม่เห็นสำเร็จเลยแล้วชวนมาแล้วทำอะไรต่อครับ พอชวนมาเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับได้ไปดูแลเขาบ้างไหม ได้ไปพัฒนาเขาบ้างไหมแล้วเขาทำอะไรเป็นบ้างครับคนที่เขาสมัครเข้ามาเขาทำอะไรเป็นบ้าง เขาทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วเขาเข้าใจอะไรบ้างครับเขาไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วเขาเข้าเรียนไหมครับเขาก็ไม่เคยเข้าเรียนเหมือนกัน เห็นไหม หลายๆคนเข้าใจงานนี้เข้าใจว่าถ้าชวนคนเยอะ แล้วจะสำเร็จ ถ้าชวนคนเยอะๆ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 นะเราจะสำเร็จแต่ผมบอกได้เลยว่าคนที่จะประสบความสำเร็จคือคนที่จัดการชีวิตตัวเองได้และ มีเวลาไปใส่ใจในชีวิตของ downline เห็นไหมครับ เนี่ยคือไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปช่วยดูแลความคิดเขาอะเวลาเขาคิดเขามีปัญหาเราช่วยแก้ช่วยเคลียร์ช่วยปรับจูนความคิดช่วยปรับทัศนคติ คิดแบบนี้นะ เวลาเขาทำงานเขาสปอนเซอร์เราไปดู อ๋อ ว่าแล้วทำไมไม่เคยแนะนำสินค้าได้เลยพอเราไปฟังเขาพูดสินค้าโอ้โหมันไม่น่าใช้เลย พอเราไปฟังเขาพูดเรื่องของ สินค้าแต่ละตัวเนี้ยฟังแล้วไม่น่ากินเลยอ่ะ อย่างเงี้ย คือเราต้องไปดูให้เห็นกับตา หรืออย่างบางคนเอ๊ะทำไมคนเนี้ยสมัครมาตั้งนานแล้วนะนี่เขาก็ไปแนะนำคนหลายคนเลยนะเอ๊ะแต่ทำไมไม่เห็นมีใครเป็น supervisor เลยอ่ะ พอเราไปฟังจริงๆแล้วปรากฏว่าโอ้โหเขาพูดธุรกิจไม่รู้เรื่องเลย โอ้เขาพูดแผนไม่เข้าใจเลยอ่ะ แล้วความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายนะครับว่าทำธุรกิจเครือข่ายมันดีกว่ายังไงเขาก็ตอบไม่ได้ อย่างเงี้ย คือทุกสิ่งทุกอย่าง พื้นฐานความรู้ความเข้าใจของเขาไม่เข้าใจเลย เห็นไหม เนี่ยครับมันก็คือการที่เรายังสร้างพลังทวีคูณไม่เป็น นะครับวันนี้เนี่ย ไม่ว่าเราจะมีเครื่องกรองน้ำกี่เครื่องนะ ไม่ว่าเราจะขายเครื่องกรองน้ำได้เป็นร้อยเครื่องนะ แต่ผมก็ยังคง ดีใจกับทุกท่านที่พัฒนาคนได้ จริงๆคือผมจะรู้สึกดีใจกับทุกท่านที่สามารถ ดูแลคนเป็นพัฒนาคนได้ เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ท่านสร้างธุรกิจอย่างยั่งยืนและยาวนาน นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้ท่านใช้พลังทวีคูณได้ มันจะคูณ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5คูณ10คูณ20คูณ100เนี่ยมันจะคูณได้หมดเลย เห็นไหมครับแต่การที่เราจะดูแลคนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเนี่ย เวลาที่เราดูแลใครนานๆเนี่ยเคยทะเลาะกันไหม
เคย
เคยไม่เข้าใจกันไหมครับ
เคย
เคยไม่ถูกใจเคยทะเลาะกันเคยสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จุดสำคัญอย่างหนึ่งนะที่เป็นหัวใจหลักของการดูแลผู้คนเลยนะ เวลาเราโกรธพี่โกรธน้องเนี่ยเราคืนดีกับเขาไหม คืนดี เห็นไหมครับ คือ ตรงจุดนี้แหละ ที่เราจะสามารถดูแลผู้คนได้ยาวนานคือเรากับเขาเนี่ยเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นครอบครัวเดียวกัน ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะมันก็จะคือจะมีการให้อภัยมันก็คือจะมีการที่เรา พูดคุยกันได้อีก โอเคไม่เป็นไร เราอภัยให้แล้วก็เดี๋ยวเรา มาทำใหม่ เราคุยกันใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกตรงนี้สำคัญมากนะครับความรู้สึกตรงนี้ มันจะทำให้การทำธุรกิจนี้แตกต่างไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เราธุรกิจจ๋านะหมายความว่า ฉันนักธุรกิจ เธอทำอะไรเนี่ยไม่ธุรกิจเลยอ่ะ เฮ้ยถ้าเธอทำอย่างนี้เนี่ยเธอจะทำธุรกิจขนาดใหญ่ได้ยังไง ทำแบบนี้เนี่ยมันไม่มืออาชีพเลยนะแล้วต่อไปจะทำธุรกิจใหญ่ๆโตๆอะไรได้ยังไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยคือเวลาที่เราทำอะไรที่เป็นธุรกิจมากๆสายสัมพันธ์มันจะลดลง พอสายสัมพันธ์มันลดลงเนี่ยความรู้สึกของการเป็นพี่น้องหรือเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยมันจะลดลง พอความรู้สึกตรงนี้ลดลงเนี่ยการที่เราจะดูแลอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและยาวนานเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันจะต้องมีเวลาในการพัฒนา แต่ละคนจะมีเวลาในการพัฒนา แต่ละคนจะต้องเจออุปสรรคเจออุปสรรคเสร็จแล้วจะต้องแก้ไขยังไง ปรับปรุงยังไงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเวลาที่เขาจะปรับตัว อย่างเงี้ยครับ การที่เราเป็นพี่เป็นน้องนะครับ หรือว่าการที่เราให้อภัย หรือว่าการที่เราเป็นมีความรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ย เป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะ อันนั้นแหละ ที่เราจะทำงานนี้สำเร็จ ที่เราจะทำงานพัฒนาคนประสบความสำเร็จ มีใครงงไหมครับ งงไหม นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อความรู้สึกของเราได้แล้วนะ เราเข้าใจคำว่า Family นะ เราเข้าใจคำว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะพัฒนาเขาสำเร็จก็คือ เวลาที่เราเห็นเขาเนี่ย เราต้องรู้ว่าเขาติดอะไร เขาติดเรื่อง why joy เฮ้ยเขาติดเรื่องวิธีคิดนะเนี่ยวิธีคิดเขายังไม่ถูกนะ อย่างเงี้ยเขาคิดว่าการไปเรียนเนี่ยเสียเวลาออกไปหาคนเนี่ยยังได้คนเยอะกว่าอะไรเงี้ย คือวิธีคิดเขายังไม่ถูกนะ เราต้องคุยกับเขานะ เคลียร์ความคิดกับเขานะ อย่างเงี้ย เขาติดเรื่องของการพูดผลิตภัณฑ์ เขาติดเรื่องของการพูดเรื่องแนวคิดธุรกิจ เราต้องสังเกตและมองให้ออกว่าเขาติดอะไร แล้วเราก็จะสามารถพัฒนาเขายกระดับขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ละเอียด เรามองผ่าน คือเรามองเอ้ย วันนี้ไม่ได้ซุปเหรอไม่ได้ซุปไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่ พรุ่งนี้เป็นไงนัดกี่คนนัด2คนเหรอแล้วเป็นไงได้กี่ซุปอ้าวไม่ได้สักซุปไม่เป็นไรเอาใหม่ อะไรอย่างเงี้ยคือ เราไม่ได้ละเอียดเข้าไปในอ้าวแล้วเขาเวลาเขานัดยังไง เวลาเขาคุยแล้วเขาคุยยังไง เวลาเขาสาธิตเขาสาธิตอะไร แล้วเวลาเขาพูดเขาพูดอะไร อย่างเงี้ย เราไม่ได้ละเอียดเข้าไปตรงนั้นเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่า เฮ้ยเขาอยู่มา2 ปีแล้วเนี่ยทำไมเขาไม่พัฒนาขึ้นเลย ถ้าเราไม่ละเอียดเราจะพัฒนาคนขึ้นมาไม่ได้ เห็นไหมครับ แล้วที่สำคัญคือ แต่ละคนเนี่ยมีเวลาในการพัฒนาไม่เท่ากัน เราจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาคนหลายๆคน อย่าไปเฝ้าพัฒนาใครคนใดคนหนึ่ง อย่าไปจดจ้องที่จะพัฒนาใครคนใดคนหนึ่ง เพราะเวลามันไม่เท่ากัน นะครับ ต้องมีหลายๆคน นะครับ แล้วถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย เราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ พลัง PV กับพลังทวีคูณเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะแล้วเราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ การที่เราจะสำเร็จในธุรกิจเนี้ยที่จะมีรายได้เป็นแสนหรือเป็นล้านอ่ะ อ๋อ มันต่างกันแบบนี้นี่เอง อย่างนี้นะครับ ก็เชื่อว่าวันนี้ถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วเข้าใจนะ ทุกท่านก็จะไม่หลงทาง ไม่หลงประเด็น นะครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ